สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องตัดหญ้า ไหล่ทางยี่ห้อ orsi จากประเทศอิตาลีครับ ตัวนี้เป็นเครื่องตัดหญ้าไหล่ทางยี่ห้อ orsi ครับ รุ่น River สามห้าห้า จะมีชิ้นส่วนประกอบด้วยอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามดูกันต่อไปเลยนะครับ ตัวนี้เป็นถังน้ำมันไฮดรอลิกครับ ในถังน้ำมันไฮดรอลิก เบอร์หกสิบแปด บรรจุน้ำมันเจ็ดสิบห้าลิตรครับ ต่อไปเป็นแขนบูมที่หนึ่งครับ แขนที่หนึ่ง ต่อไปเป็นแขนที่สองครับ ต่อไปเป็นชุดหัวตัดครับ ตัวนี้เป็นกระบอกไฮดรอลิกสำหรับ ยกบูมขึ้นลงครับ ตัวนี้เป็นกระบอกไฮดรอลิกลูกที่สองสำหรับยืดแขน อ้าหุบครับ ส่วนตัวนี้นะครับพิเศษนิดนึงเป็นลูกที่สาม สำหรับควบคุมหัวตัดหญ้าเพื่อปรับองศาในการตัดให้มันเกิดการ slope ตามไหล่ทางครับ ตัวนี้เองจะมีระบบ floating นะครับ ที่ทำให้ระบบเกิดความระบบลอยตัวในในในการตัดหญ้าอยู่ด้วยครับ ต้องเปิดวาล์วตัวนี้ก่อนครับ ซึ่งเป็นตัวที่มาอยู่ในชุดควบคุมของ EasyTronic นะครับ เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ตัวต่อไปนะครับ เป็นแนะนำเรื่องของระบบไฮดรอลิกนะครับ ระบบไฮดรอลิกนะครับ จะเริ่มตั้งแต่ ถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ แล้วก็ ส่งกำลังมาจากเพลา พี ที โอ นะครับเพลา พี ที โอ จากรถแทรกเตอร์นะครับ มาเข้าชุดเกียร์ทดแล้วก็ปั๊มน้ำมันนะครับ ซึ่งอยู่ด้านด้านใต้และกลางเครื่องนะครับ หลังจากปั๊มน้ำมันเข้ามานะครับ ก็จะเป็นตัวปั๊มตัวนี้เองนะครับ หลังจากเกียร์ทดมามีปั๊มนะครับ ตัวนี้จะส่งน้ำมันขึ้นไปยังตัวควบคุมด้วย ชุด ชุดวาล์วควบคุมนะครับ เป็น control ไฮดรอลิกนะครับ ในระบบเองเนี่ยนะครับ เมื่อดูดน้ำมันจากถังออกไปแล้วนะครับ ก็จะมีระบบ ระบายความร้อนเป็น oil cooler ครับ ทางนี้ก็จะมีตัว เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับ เมื่ออุณหภูมิน้ำมันไฮดรอลิกร้อนถึง ห้าสิบ องศาก็จะพัดลมเปิดครับ พัดลมระบายความร้อนก็จะเปิดทำงานนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ มีชุดระบบลูกลอยนะครับ เวลาเราตัดหญ้าไหล่ทางและเจออุปสรรคนะครับ ก็จะมีระบบ floating นะครับ ที่แขนยกบูมนะครับ เพื่อป้องกันการสึกสึกสึกหรอเสียหายของโครงสร้างนะครับ ต่อไปน้ำมันที่ที่ส่งออกมาจากระบบนะครับ ก็จะส่งไปเข้า ชุดกระบอกไฮดรอลิกนะครับ แต่ละจุดสามจุดนะครับ จุดสุดท้ายนะครับ น้ำมันเนี่ยก็จะมาสั่งให้หัวตัดทำงานที่มอเตอร์นะครับ มอเตอร์ไปผ่านชุด แกนหัวตัดนะครับ แกนเพลาหัวตัดทางด้านนี้นะครับ ผ่านมอเตอร์ไฮดรอลิกนะครับ ตรงนี้เป็นระบบชนตรงนะครับ direct นะครับ เข้ามาที่ชุด ไฮดรอลิกก็จะมีแค่นี้ครับ ชุดนี้นะครับเป็นชุดควบคุมไฮดรอลิก เป็นแบบ Easy Tronic นะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับรุ่นก่อนๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นการควบคุมแบบใช้คันโยกอันเดียวในการควบคุมแขนตัดหญ้านะครับ ยืดยกบูมขึ้นลงนะครับ ก็คือเดินหน้าถอยหลังนะครับ แล้วก็ยืดบูมออกไปด้านยาวออกไปด้านข้างรถ แล้วก็หดกลับมานะครับ ก็คือทางด้านซ้ายและขวามือนะครับ แล้วก็จะปรับองศาหัวตัดนะครับ ใช้ปุ่มสองปุ่มด้านบนนะครับ เป็นปุ่มไฟเป็นเป็นปุ่มควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะครับ สองปุ่มนะครับ แล้วก็ด้านล่างเป็นระบบชุดลอยตัวนะครับ ปุ่มที่สามเป็นระบบชุดลอยตัว ปุ่มที่หนึ่งปุ่มที่สองนะครับ กับปุ่มที่สาม หนึ่งสองก็คืออยืด หัวตัดหญ้า พับขึ้น แล้วก็ยืดโลออก แล้วก็ระบบลอยตัวนะครับ กดอีกทีหนึ่งก็คือปิดระบบลอยตัวนะครับ ก่อนที่จะสั่งระบบไฟฟ้าได้จะมีตัวสวิตช์กุญแจนะครับ สวิตช์กุญแจนี้เป็นตัวเปิดให้ระบบไฟฟ้าทำงานนะครับ เปิดเสร็จนะครับ ระบบไฟฟ้าทำงานก็จะมีระบบลอยตัวของที่ที่แขนยกนะครับ กดสวิตช์ตัว on off ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวยกแขนเพื่อให้ระบบ floating ทำงานนะครับ ถ้าเราปิด ชุดไฟทั้งหมดก็จะถูกตัดการทำงานนะครับ แล้วก็เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ สามารถกดปุ่ม emergency stop ได้อีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเกิด บิดขึ้นมานะครับ ก็จะเปิดการทำงานใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้คือเป็นชุดของควบคุมนะครับ มันมีระบบป้องกันนะครับ และล็อก นะครับ ตัวนี้เป็นตัวป้องกันและล็อกนะครับ ถ้าเราดันเข้าไว้นะครับ จะโยกไม่ไปนะครับ ป้องกัน ผู้ที่ไม่ได้ใช้งานมาขึ้นเล่นบนรถนะครับ ถ้าเราต้องการใช้งานดึงออกมานิดเดียวนะครับ เสียงดัง แก๊กนะครับ ก็จะโยกได้นะครับ นะครับ แนะนำการใช้งานนะครับ โยกเดินหน้านะครับ ก็คือเอาแขนเครื่องตัดหญ้าลงนะครับ โยกกลับหลัง ก็คือยกแขนเครื่องตัดหญ้าขึ้นครับ โยกคันควบคุมไปด้านซ้ายนะครับ ก็คือยืดแขนออกไปทางด้านซ้ายครับ ให้กว้างยาวออกไปข้างรถด้านซ้ายนะครับ ยืดมาทางด้านขวา ก็คือ พับแขนไฮดรอลิก พับแขนไฮดรอลิกเครื่องตัดหญ้าขึ้นมานะครับ กดเข้ามาสั้นนะครับ ครับ แล้วก็ปุ่มสองปุ่มนะครับ ปุ่มสองปุ่มข้างบน เป็นปุ่มของการควบคุมระบบ ปรับองศาหัวตัดนะครับ ขึ้นกับลงนะครับ ปุ่มล่าง เป็นเป็นปุ่มปรับระบบลอยตัวนะครับ กดหนึ่งครั้งเพื่อเปิดระบบลอยตัวให้กับหัวตัดกดอีกหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นการปิดระบบลอยตัวนะครับ ที่หัวตัดหญ้าทั้งนี้จะทำงานได้ก็ต้องเมื่อต้องเปิดวาล์วที่กระบอกไฮดรอลิกด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ จะแนะนำชุด ควบคุมมอเตอร์ชุดหัวตัดนะครับ ชุดมอเตอร์หัวตัดนะครับ จริงๆแล้วรุ่นนี้จะหมุนได้สองทิศทางนะครับ แต่ด้วย ชุดใบมีดแบบแบบแบบค้อนนะครับ ทำดีไซน์มาเพื่อให้ตัดหญ้าทางด้านเดียวนะครับแล้วก็จะแนะนำให้หมุนตัดหญ้าเดินหน้าอย่างเดียวนะครับ ก็คือต้องเปิดวาล์วล็อกนะครับ มาด้านหน้า แล้วก็ on คันยกควบคุมนะครับ มาด้านหน้าเพื่อเปิดให้ ชุดมอเตอร์ทำงานนะครับ เมื่อเราต้องการหยุดให้ชุดมอเตอร์หยุดทำงาน แล้วก็ ดึงคันควบคุมมาอยู่ตำแหน่งกลางนะครับ เมื่อไหร่ที่ที่มีเศษวัสดุติดอยู่นะครับ ต้องหยุดให้ มอเตอร์หยุดทำงานก่อน แล้วก็ ปรับตัวล็อกคันโยกควบคุมนะครับ ไปอีกด้านหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะ ทำให้ตัวควบคุมมอเตอร์ไฮดรอลิกโยกไปทางด้านหลังได้นะครับ ถ้าเราเปิดตัวล็อกไปด้านหลัง ก็จะไม่สามารถโยกมาด้านหน้าได้นะครับ ถ้าเราเปิดตัวล็อกคันโยกควบคุมไปด้านหน้า ก็จะเช่นกันครับ จะไม่สามารถโยกไปหลังได้ ตัวนี้เอาไว้ป้องกันเวลาผู้ใช้งาน เ เกิดการ สับสนในการใช้งานโยกด้านหน้าแล้วตกตื่นเต้นโยกกลับหลังเลยนะครับ ตัวนี้ถ้าเราไม่มีตัวล็อกควบคุมไว้ อาจจะทำให้เกิดการแกนมอเตอร์ ขาดเสียหายได้นะครับ ในชุดของการควบคุมระบบไฮดรอลิก ทั้งการยกแขน และหัวตัดหญ้านะครับ ก็จะ สาธิตเป็นคลิปวิดีโอให้ดู หลังจากนี้ต่อไปครับ ต่อไปจะเป็นการแนะนำระบบลอยตัวนะครับ ระบบลอยตัวนะครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในลักษณะก่อนที่จะตัดหญ้าไหล่ทาง เมื่อเราจะไปทำงานในในตอนที่จะตัดหญ้าไหล่ทาง เราเปิดระบบลอยตัวเนี่ย ชุดแขนเนี่ยก็จะ วางติดไปอยู่กับพื้นนะครับ แล้วก็ลอยไปตามลักษณะ พื้นผิวของถนนที่ไม่ราบเรียบนะครับ ซึ่งจะเปิดสวิตช์ floating นะครับ ระบบลอยตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเปิดให้ดูนะครับ เมื่อเราพับแขนเก็บเรียบร้อยนะครับ เราก็จะอย่าลืมปิดวาล์วตัวนี้นะครับ เมื่อปิดวาล์วเสร็จเราก็จะเดินทางกลับ